สวัสดีครับ ผมชอวัชรพลนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะถ่ายคร่าวๆนะครับพามาดูการทำงานของทีมงานเจ๊นางครับ หรือว่าทีมงานบุษฎีการโยธานะครับ นิวฮอลแลนด์ พี ที สี่จุดเจ็ดห้า ครับ ทำทางลงให้กับ รถดำนะครับ อยู่กันกับบ่อสามสิบไร่ลึกสิบห้าเมตรคุณผู้ชม บ่อบำบัดน้ำเสียครับ ทีมงานเจ๊นางหรือว่าบุษฎีการโยธา ดูสิบล้อเขาปีนบ่อหน่อยครับ ตะโลมาหนักๆนี่ ใส่ท้ายหนักๆนี่เลี้ยวไม่ไปนะ โอ้ โอ้ โอ้ยเสียดายที่มันลมนะครับคุณผู้ชม สองสี่ศูนย์ครับ เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ้สองเจ็ดหรือเปล่านะ เฮ้ย คันนี้ขึ้นเกียร์หนึ่งครับนี่ ทำทางลงให้สิบล้อวิ่งครับ มาแล้วครับตัวรอครับ โอ้ยลมลมคุณผู้ชม สามสี่สี่ครับ โอ้ สบายสบายเลยคุณผู้ชม แตกต่างกันอยู่นะครับกับสองสี่นี่เวลาเขาปีนบ่อคุณผู้ชม โอ้ยวันนี้ก็คือ มันลม การถ่ายคลิปถ่ายอะไรเราก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ บ่อดำครับคุณผู้ชม โอ้ นี่ขึ้นไวเลยครับออกบ่อเร็วๆเลย อ๋อตัวนี้เป็นสองเจ็ดครับ พวกสองเจ็ดพวกนี้ยังยังขึ้นพวกเอ่อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองได้อยู่นะ บรรยากาศก็ เดี๋ยวลมเดี๋ยวแดด เดี๋ยวมืดครึ้มนะครับเอาใจยากมากบรรยากาศเนี่ย ทีมงานเจ๊นางเขาก็จะเน้นรถขุดไปทางโกเบนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็ เอส เอ็ม นะครับ เดี๋ยวรอดู หอประดุก อันนี้ขึ้นบอยอีกก่อนนะครับ แล้วก็มีคุณปูด้วยนะ หลงนะครับ มีสองยีบเขาอยู่คันหนึ่ง ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นของทีมงานเสี่ยวหวานนะครับ ฝั่งของทีมเสี่ยวหวานก็ยังขุดอยู่ครับ สลบหนึ่งต่อห้า เอา หมอปลาดุกครับออกแล้ว ยืนถ่ายข้างบนครับเพราะว่าข้างล่างนั้นก็คือไม่มีมุมให้ไปยืน ตอนนี้มันขึ้นมาจากก้นบ่อแล้วครับ <laughs> อาจจะยิงโลมา ยิงเกียร์พิเศษมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับโอ้โห คลิปนี้มันไม่มันไม่รู้นะ เราถ่ายบรรยากาศหน้างานให้ทีมงาน ได้เข้ามาดูรถตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ โอ้ มีอาการหัวสั่นอยู่เล็กน้อยครับ ตอนนี้เป็นสองเจ็ดนะครับ เอฟ เอ็น สองห้าสองเจ็ดเป็นสองเจ็ดศูนย์นะ สองเจ็ดกับสองสี่จริงๆกำลังก็ต่างกันสามสิบแรงม้า ก็ผลก็ไม่เห็นอะไรมากนะครับ ออกมาจากก้นบ่อเนี่ยก็ต้องยังใช้หนึ่งพิเศษกันอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับผมว่าระดับสามร้อยหรือว่าระดับสามสี่สี่นี่เขาออกหนึ่งสบายๆนะ เรามาดูคุณปูครับ หนึ่งทีมงานนี่ต้องมีหลงมาช่วยนะ <laughs> แกก็ใส่มาเท่าเพื่อนนะครับสองยี่เนี่ยก็ใส่มาเท่ากับสามสี่สี่นะ แต่ว่ารอบแกนี่จะสูง รอบแกนี่จะสูงหน่อยครับ เออจริงๆกำลังเขาก็เหลือแหละ พวกเกียร์พวกอะไรมันดีครับ อ่า ขึ้นบ่อมาอีกคันคุณผู้ชม ทีมงานบุษฎีการโยธานะครับก็จะเน้นๆไปทาง มิตซูเลยนะเอาอีกเกียร์หนึ่งครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นเกียร์หนึ่งนะ มาเลยมาเลยสองสี่ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็น เอ็ม เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ เมกา ก็เครื่องสูบน้ำนี่เขาตั้งกัน นี่ต้องสูบทุกๆสามชั่วโมงนะนี่ เพราะว่าถ้าไม่สูบนี่มัน แป๊บเดียวมันก็ ซึมบ่อครับ อ๋อ แล้วมันจะออกง่ายนะครับถ้าเป็นถ้าเป็น Mark X สองคันนี้ตักมันจะออกง่ายเพราะว่า มันขึ้นแค่ step เดียวนะ ขึ้นแค่ชั้นเดียวแต่ว่า step เดียวนั้นก็ออกหนึ่งพิเศษออกหนึ่งธรรมดาได้นะครับ เนี่ย โอ้โห สามารถออกหนึ่งธรรมดาได้ อ่าถ้าเป็น สองคันนี้ตักนะ แต่ถ้าเป็น คันข้างล่างนี้ตัก ต้องออกพิเศษครับ <laughs> เพิ่มเพิ่มการยึดเกาะคุณผู้ชม เพิ่มการยึดเกาะโดยการไถ เพราะว่าถ้าไม่ไถนี่เดี๋ยวมันมันแทบเลยครับ ลื่นนะครับเบรกไม่อยู่จริงๆนะคุณผู้ชม นี่ครับถ้าเป็นบ่อข้างล่าง เราก็จะต้องพากันออกพิเศษมา แต่ว่าบ่อข้างล่างนี่ไอ้ทำไมพวกสองเกียรชอบลงไปเอานะก็แบ่งกันหรือเปล่านะ สองสี่เอาแค่ step เดียว สองเจ็ดลงไปเอาข้างล่างเลยสอง step นี่ครับ ขึ้นบอร์ดสเต็ปเดียวนี่ก็ออก น่าจะเป็นเกียร์สองเลยนะครับนี่ โอ้โห โอ้ โลไม่ต้องใช้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาปิดท้ายกันกับ ตัวหล่อประจำทีมงานแล้วกันครับ นี่เก้าสามสี่สี่ ตอนนี้ระดับความลึก เอ่อ น่าจะต้องเอาลงอีก เท่าที่กะดูด้วยสายตาเนี่ยน่าจะประมาณสิบ น่าจะประมาณสิบเมตรได้แล้วครับ น่าจะต้องเอาลงอีกประมาณสักห้าเมตร สี่เมตร ห้าเมตร น่าจะได้นะครับ <laughs> สิบล้อบอกรถไถเลยครับ ทำทั้งบนนี้ด้วย โอ้ย โอ้ย นี่นะครับ ดินแดงครับ ถูกจังหวะแข็งนี่ก็แข็งโป๊กเลยคุณผู้ชม ไถไม่เข้า เอา มาดูกันอีกดัมครับ เรามาปิดท้ายกัน กับรถลิเกนะครับ อ๋อ รอรถไถครับ รอรถไถ อืมก็จะไป โอ้มานิ่มๆเลยคุณผู้ชม เจ๊นาง โอ้แบบพอดีพอดีมาเลยครับ คันเร่งนี่แทบไม่ต้องแตะคุณผู้ชม ดินก็ใส่มาไม่ใช่น้อยนะครับ โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานเจนางหรือว่าบุษฎีการโยธาครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาละครับ